โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเกม WST Snooker เช่นเคยนะครับ เราจะมาเล่นโหมด Career เหมือนเดิมนะครับผม แต่วันนี้เราจะมาเล่น หมูปากน้ำนะครับ พบกับจัดทำครับในอินเดียนโอเพนนะครับ หลังจากที่ชนะแมทธิวสตีเวนนะครับมา 3-1 เฟรมนะครับ มาครับ มาลุยกันเลยครับ
Hello again, it's the start of round two,
โอเคครับ
and the crowd can't wait.
โต๊ะแข่งนี่สวยมากนะครับ จะทำได้เปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed นะครับ เพราะว่ามัน 15 แดงนะครับ มันนานนะครับผม โอ้โห เปิดดีซะด้วย ไม่น่าดีแล้วอย่างนี้ ผมเล่นได้ เตะกลุ่มนะครับตรงนี้ โอเค
Tricky pot coming up.
ระเบิด มันจะระเบิดแรงขนาดไหน สวยครับ แดงจ่อนะครับ ลูกนี้ต้องกินเขียวนะครับ
Great opening red.
ผมจะกินเขียวแล้วก็
1.
ประมาณ เคเบาเลย เดี๋ยวส่องแดงไกลเอาฮะ ไม่ได้ดิ งั้นผมสกรูลงไปดีกว่า แป๊บนึงดูก่อน โอเคครับ พอดี สกรูลงไปเอาแดงนะครับ สวยงามครับผม เบาครับ เบาครับ
4.
โอเค ไม่รู้จะทำไงนะครับ เราต้องสกรูครับ ขึ้นไปกิน น้ำเงินนะ โอ้โห
An unforced error. Well, well. Will it cost him?
สุดแย่ครับ ไม่ใช่สุดยอด ยอมครับลูกนี้ จะเจาะแทงไม่ลงนะ แต่ถ้าหมูปากน้ำจริงๆนี่ไม่เหลือ
Noppon Saengkham, 4.
ผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่
He's aiming to sink this into the right corner.
สปีดเลย ครับ จะทำเอาของจริงครับ
1.
แม่นมากครับ
6.
น้ำเงินต่อนะครับ
7.
น่าจะเก็บได้แค่ แดงมันยังไม่เปิดหลุมดำนะ มันเลย
12.
กินดำไม่ได้ โอ้โห เอาพลาดครับ จะทำมีพลาดเหมือนกันครับ
Judd Trump, 12.
แต่ผมเล่นไม่ได้ครับ เล่นได้แค่ลูกนี้ ครับ หมูปากน้ำขอ ลูกยาวๆบ้าง
He's looking at this red.
สวยงามครับ
What a beautiful pot that is.
เบาครับ เบาเบา
1.
มันลงไปกินแดงข้างล่างครับ ระเบิดมั่วก่อน เช็ดแม่ 8-6 เลย ระเบิดแดงมั่วเลยครับลูกนี้ ไม่รู้ทิศรู้ทางลูกขาวแล้ว โอ้ ขาวเกือบเปลี่ยนครับ น้ำเงินอย่าไปบังหลุม
4.
ได้แดงครับตรงนี้ โอเค เกือบบัง follow มุดไปเลยครับ มันจะไปเตะแดงด้วย
He's aiming to sink this into the right corner. Beautiful.
น้ำเงินยังไง เห็นไหม ดำเล่นได้ครับ เฉยเลย
5.
ดำเล่นได้เฉยครับลูกนี้ เรา สกรูเบาๆเลยครับ ไปกินแดงเม็ด นี้
Yeah, played it well.
นี่อันนี้ เฮ้ยเอาหลุมกลางเล่นได้เหรอ
12.
โอเคครับ เราก็ เจ็บเราครับ สตัน
He's lining this one up to the middle pocket.
กดสตันนะ เพื่อ ว่าจะกินดำนะ สวยงามครับผม หมูปากน้ำนี่
In it goes.
ไม่เป็นสองรองใครฮะ
Wonderful pot. Outstanding effort.
13.
กดสกรูให้มันเด้งขึ้นมาหน่อย เอายุ่งครับ ยุ่งลูกนี้ ยังมีแดงหลุมไหนก่อน
20.
ลูกนี้เล่นได้ไหม โอเคครับ เห็นนะฮะ ซิ่งครับ จัดทำ เฮ้ย ไม่ใช่ เราไม่ใช่จัดทำดิ เราหมูปากน้ำ เราจะเล่นขาวซิ่งนะครับ
He's lining this up into the right middle pocket.
ผม ไปแล้ว ขาวซิ่ง วนไปที อย่าชน ชนจนได้ นะครับ เล่นชมพูได้ตรงนี้
21.
ไม่ต้องแรงครับ แปะ เบาๆ เลยจะกินเอ้ย
Not an easy one, but a half chance.
นี่ เดี๋ยวชนหมู แปะเบาๆเลยครับ สวยงามครับนี่ครับ เห็นไหม แดงลูกนี้โผล่นะครับ
27.
หรือเปล่า กินได้หรือเปล่า โอ้ยครับ พอดี เอ้า โอ้โหขาวเปลี่ยนนะครับ
That's careless and a foul.
แย่มาก
Foul. Noppon Saengkham, 27.
จะทำเขาจะเล่นเลยนะครับ
Judd Trump, 4.
ต้องกันครับ โอเค กันดีครับผม ติดชิ่งไปเลย สวยงามครับ นี่ครับ จะทำกดสปีดครับ ลูกเจาะหรือเปล่า โห แต่มันบังครับผม เห็น ใส่เต็มแม็กครับ เต็มเหนียว เต็มระบบ ยังไง ได้เล่นชมพูหลุมกลางครับ ผมว่าเฟรมนี้จะทำน่าจะโดนผมนะครับ ไม่น่ารอด
1.
สวยงาม ชมพูหลุมกลาง
He's taking this on to the right middle.
เราต้อง follow ไปนะครับ
Excellent shot.
อ๋อ อย่างนี้กินอะไรอ่ะ
Really impressive cueing.
เอ้ย แดงลูกนี้เล่นได้นะ แดงลูกข้างล่างเนี่ย
7.
ได้กินดำด้วยฮะ สตัน สตันเบาๆฮะ
This looks pretty simple.
สวยงามครับ เสียวไม่ลงกันครับ ตรงนี้เราก็ จะ
Decent position to take on a colour here.
เบาๆเลย
8.
มีแดงข้างบนอยู่นะฮะ โอเค เข้าเบรกครับ
15.
เข้าเบรก เห็นไหมครับ ถ้าลูกมันเป็นอย่างนี้เราก็จะเข้าเบรกง่ายนะครับ สวยงามครับ
16.
ดำลูกนี้ยากหน่อย
Gently does it.
เช็ดไป ไม่ลงครับ หรือเปล่า ถือยังได้อยู่ แดงลูกนี้ต้องเช็ดเอานะ
23.
ยากด้วย แทงให้มัน อ้อมหลังดำ
So, this pot into the right corner.
นะครับ
Excellent pot.
เบา
What a wonderful pot.
เราจะมากินแดงได้หรือไม่ อ๋อ โอเค เรากินชมพูนะ
24.
เพื่อจะ follow ไม่ต้องยึด follow กลับมาหาแดงครับ
He's looking to pop this into the right corner.
สวยงามเบาๆครับ
No problem there.
เบาๆอย่าให้ชมพูบัง
He's cueing extremely well here.
30.
โอเคครับ สวยงาม เหมือน เดิมครับเล่นเหมือนเดิม
He'll have to use the rest here, which will make it a little more awkward.
โอเค ลูกนี้เรา ก็เลือกเล่นแดงข้างบนเลยนะครับ
Impressive shot with the rest.
แต่ว่าขาวอยู่ไม่สวยเลย เช็ดดำแล้วลูกนี้
31.
So he just needs the black.
โอเคครับ น่าจะลงอยู่
Oh, tremendous pot.
โอเค ได้ แดงด้วยครับ
And that shuts the door on his opponent in this frame.
38.
แต้มขาดแล้วนะครับผม
He's going for the left corner pocket.
ปั๊บ ปุ้ง สวยงามครับ
That's an excellent pot.
ลูกนี้เราก็กินเหลืองเลยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปกินแดงตัวบนนะครับ เพราะว่ามันง่ายกว่า
39.
แดงลูกล่างนี้ต้องเอาไปฝากไว้ข้างน้ำเงินนะ มันเป็นไปได้ยากนะ คุมขาวก็ไม่ค่อยจะเก่งด้วย โอเคครับ ไป สวยงามครับ เห็นไหมครับ ได้แดงแบบง่ายดาย
Nicely played.
41.
นี่ก็แปะหัวไว้ตรงนี้ โอเค สวยงามครับ อยู่ที่ว่าลูกนี้เราจะกินแดงยังไงนะครับ
42.
นั่นกินไม่ได้นะฮะ
Very tricky shot coming up.
มันกินไม่ได้นะครับ
I'm not sure what happened there, but that's a poor shot.
ทำยัง ไงดี
48.
โอเค บ่อยเลยฮะ บ่อยเลย เราชนะแล้วนะครับ เฮ้ย เกือบลง สวยงามครับ เราก็ชนะไปนะครับ เฟรมนี้ เรียบร้อยครับ โอ้โหคนไทย
Noppon Saengkham, 48.
ได้เฟรมจากจัดทำ
Frame conceded.
สุดยอดครับผม
Frame, Noppon Saengkham.
โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
That's the frame in the bag.
กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
So,